ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเงาะในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะวันนี้เป็นเคลื่อนไหวประกอบผ้าค่ะใกล้ตัวเด็กๆมีผ้าอะไรบ้างคะ อ๋อหยิบมาเลยค่ะผ้าอะไรก็ได้ค่ะนี่ของคุณครูเงาะเป็นผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนะคะของเด็กๆจะเป็นผ้าอะไรก็ได้ค่ะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเคลื่อนไหวประกอบผ้ากันค่ะคุณครูจะมีทำนองเพลงนะคะเด็กๆ เด็กๆใช้ผ้านะคะแตะไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายเลยนะคะตั้งแต่ศีรษะนะคะจะลดปลายเท้าเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆนี่ก็คือการเคลื่อนไหวประกอบผ้าค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำแล้วนะคะเด็กๆจะได้เกิดจินตนาการค่ะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเงาะต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ